ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Jlin_tcm นะคะ วันนี้เราก็จะมาแชร์ทริคจำเร็วจำแม่นเพื่อสอบใบประกอบแพทย์แผนจีนค่ะ ซึ่งทริคเนี้ยเป็นทริคที่เราใช้จริงๆในช่วงก่อนสอบใบประกอบ เรารู้ว่าทุกๆคนเนี่ยอ่านหนังสือมาอย่างหนักหลายเดือนละ เนื้อหาในหัวก็เริ่มจะตีกันหมดละ หรือว่าบางทีอาจจะจำไม่แม่น หรืออาจจะกดดันจนอ่านไม่เข้าหัวเนาะ ลองเอาทริคเนี้ยไปปรับใช้กับตัวเองดู เพราะเป็นทริคที่เราใช้จริงๆในช่วงก่อนสอบใบประกอบเลย แล้วมันเป็นทริคที่ได้ผลดีด้วย ไปดูกันค่ะ ทริคที่1นะคะคือการจำเป็นภาพ ซึ่งสมองของเราเนี่ยสามารถจดจำเป็นภาพได้ดีกว่าตัวหนังสือ ยกตัวอย่างเช่นในเน่ยเคอเนี่ยมีตำรับยาจีน แล้วก็ยาจีนที่อยู่ในตำรับนั้นมากมาย บางทีอ่านไปอ่านมาก็สลับฟังกัน บางทีก็ยาตีกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะจำเป็นรูปภาพก็เชื่อมโยงทำเป็นแกะเชื่อมโยงหรือเชื่อมโยงกับดินฟ้าอากาศต้นไม้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเชื่อมแล้วก็พอคิดถึงฟังนั้นเราก็จะ recall มันออกมาว่ามันเป็นรูปนี้นะรูปนี้นะของเราเนี่ยในการจับเน่ยเคอเนี่ยเราจะซื้อไฟล์มาเป็นไฟล์ของ Dragon TCM นะคะ เราซื้อมาเนาะซึ่งเขาก็มีวิธีการจำเป็นรูปภาพ แต่บางทีเราก็เอามาปรับใช้กับตัวเองด้วย
ซึ่งอย่างอันนี้เนาะก็เป็นไฟล์ตัวอย่างของ Dragon TCM ตอนสอบเราได้โรคการเมาเนาะได้เฟิงหาชู่เปี่ยว อันนี้จะใช้ยังไงจำโรคได้แล้วก็สามารถจำเจิ้งได้บางทีเว่ยท่งกับฟู่ท่งเนาะเจิ้งมันจะคล้ายๆกันจำยังไง อันแรกก็คือเขาก็จะมีทริคในการจำสองลมชูฉีชี้ยินพ่องอะไรอย่างงี้เนาะสองลมก็คืออะไรบ้างสองลมก็คือเฟิงหานกับเฟิงเล่อใช่ไหม ฉูฉีฉูฉีก็คือ ฉูซือ ชี่อินพ่อง ชี้ยินพ่องก็คือ ชี้ก็คือชี่ฉี ยินพ่องก็คือยินชีการเมามันก็จะมีอยู่5เจิ้งสิงเราก็จะจำได้ เสร็จแล้วพอเจิ้งสิงปุ๊บเราก็จะมาจำฟางอีกเนาะเนี่ยหลังจากนั้นเราก็จะไปจำตัวยาในนั้นเนาะซึ่งมันมีเยอะมากเราได้เฟิงหานชูเปียวเราจะมาดูเฟิงหานชูเปียวกัน เฟิงหานชู่เปียวก็คือจิงฝังป้ายตู่สาร จริงๆเราอ่ะชอบสลับกับไอตัว หยินเชี่ยวสารสองตัวเนี้ย ซึ่งมันก็ตัวยาคล้ายๆกันเนาะ เนี่ย มันจะมี ตัวคล้ายๆกันก็คือนี่ ตัวจิงเจี้ยเหมือนกัน จิงเจี้ยก็คือจิ้งจก มันจะคล้ายๆกัน แต่ถ้าเราจำรูปภาพได้อ่ะอันนี้มันมีเยอะมากใช่ไหมเรามาดู จิงฝังป้ายตุสารวิธีจำคือ จิ้งจกชวนเจส้มซ่าใช้หูและหน้าหูตบหัว ฝูงลิง จนเจ็บหัวเลยไปฝังกระเช้าเปปเปอร์มินต์ก็คือเราก็จำไปว่าจิ้งจกเนี่ยมันชวนเจส้มซ่า ใช้หู แล้วก็หน้าหูของเจส้มซ่าเนี่ย ไปตบหัวฝูงลิงแล้วฝูงลิงอ่ะมันโกรธใช่ไหมก็เลยไป ฝังดินฝังกระเช้าเนาะในกระเช้าก็มีเปปเปอร์มินต์อะไรอย่างเงี้ย จิ้งจกก็คือจิงเจี้ยชวนก็คือชวนชงเจส้มซ่าเจส้มซ่าเนี่ยมันส้มเนี่ยมันจะคล้ายๆกับจือเชี่ยวเนาะ ก็นี้ก็จะจำเป็นจือเชี่ยวแล้วก็ใช้หูใช้หูก็คือฉายหูหน้าหูก็คือเฉียนหู ตบหัว ตูหัว ฝูงลิงก็คือฝูหลิง จนเจ็บหัว ก็คืออีกหัวหนึ่งก็คือเชียงหัว เลยไปฝังเฟิงกระเช้าการเฉาเปปเปอร์มินต์ปัวเหอประมาณนี้ อันนี้ก็คือเราก็จำได้ ซึ่งวิธีการสอบเนาะ ในเนยเคอเนี่ยต้องเขียนตัวยา 4 ตัวขึ้นไปถึงจะได้คะแนน อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่ เราใช้ จำไปสอบ
ต่อไปเป็นทริคที่2นะคะ ทริคที่2คือการทำแบบฝึกหัดหรือว่าข้อสอบเก่านะคะ เป็นการ recheck ตัวเองว่าตัวเองอะได้เข้าใจในสิ่งที่อ่านมาไหม หรือว่ามีเนื้อหาสำคัญตรงไหนอะที่เรายังจำไม่ได้หรือว่าตกหล่น ซึ่งเมื่อเราทำแบบฝึกหัดข้อสอบเก่าไปแล้วเนี่ยนะว่าเรารู้ว่าเราขาดเนื้อหาตรงไหนไป เราก็ค่อยกลับไปอ่านตรงนั้นเป็นการลดเวลาไม่ต้องมาอ่านเนื้อหาทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นแนะนำหนังสือที่เราใช้เนาะหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือแบบฝึกหัดที่เราซื้อมาแล้วรู้สึกว่าเขามีการจัดระเบียบได้ดี เขามีการแบ่งวิชา หัวข้อแต่ละหัวข้ออย่างเช่นจงเย่าใช่ไหมจงเย่าก็จะแบ่งเป็นหัวข้อเจียเปียวเย่าชิงเร่อเย่าอะไรเงี้ยก็จะแบ่งเป็นหัวข้อ แต่เล่มนี้สำหรับคนที่มีเวลาเนาะหรือว่าจะเป็นซื้อแบบฝึกหัดที่เขาขายกันข้อสอบเก่า แต่คำเตือนก็คืออย่าเชื่อทั้งหมดในหนังสือหรือไฟล์สรุปที่เราซื้อมาเราต้องอ้างอิงจากหนังสือชื่ออีอูของเราเนาะถ้าเราสงสัยตรงไหนให้เราเปิดชื่ออีอูแล้วอิงตามชื่ออีอู ของเราเลย บางทีหนังสือมันก็มีข้อผิดพลาดกันได้เนาะทริคที่ 3 นะคะคือการถามตอบกับเพื่อนนะคะ เราก็สรุปสิ่งสำคัญทั้งหมดเอาไปเล่าให้เพื่อนฟัง หรือผลัดกันเล่าให้ฟัง ว่าเราอะเข้าใจเนื้อหาได้มากแค่ไหน ซึ่งการทำแบบนี้ทำให้เราได้เข้าใจเนื้อหา แล้วก็จำได้ดียิ่งขึ้นสำหรับเราเนาะไม่ได้อยู่กับเพื่อนอะไรอย่างนี้ เราก็จะชอบสรุปใส่สมุด แล้วก็แบ่งเป็น 2 คอลัมน์เนาะคอลัมน์แรกก็จะเหมือนเป็นแบบว่าคำถาม คอลัมน์ที่ 2 คือเป็นคำตอบ ซึ่งเวลาเราถามตอบเนี่ยเราก็ถามตอบกับตัวเองได้เลย แล้วก็ปิดคอลัมน์ที่เป็นคำตอบไว้ แล้วเราก็อ่านคำถาม แล้วก็ตอบคำถามไปว่าจำได้ไหมถูกไหมอะไรเงี้ย เราก็จะมีสมุดเล่มเล็กเนาะเอาไว้ไปไหนมาไหนอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นสรุปที่เราสรุปไว้ ของเราก็จะเป็นแบบนี้ก็จะแบ่งเป็น 2 คอลัมน์เนาะ คอลัมน์แรกก็จะเป็นประมาณว่าคำถามอะไรพวกเนี้ย คอลัมน์ที่ 2 ก็คือจะเป็นคำตอบ เวลาเราถามตอบเราก็สามารถถามตอบกับตัวเอง แล้วก็ปิดคอลัมน์แรกไว้ชึบ อย่างนี้ แล้วเราก็ดูว่าอย่างเช่นเย่จริงมาครั้งแรกเมื่ออายุเท่าไหร่แบบ1ถึง16 ปีอะไรเงี้ยเราก็มาเช็คคำตอบว่าถูกไหมอย่างนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งไฟล์ไว้ให้ใน description box เนาะสามารถไปโหลดกันได้ ทริคที่ 4 นะคะ คือการอ่านออกเสียงดัง ๆ วิธีนี้เป็นวิธีที่ทำให้เราอะเข้าใจในเนื้อหา แล้วก็เป็นวิธีที่นักจิตวิทยาเนี่ยยอมรับว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการช่วยจำในการอ่านหนังสือ ซึ่งผลการวิจัยบอกว่าการอ่านหนังสือออกเสียงเนี่ยมีประสิทธิภาพกว่าการอ่านในใจ ถ้าได้เปล่งเสียงออกมาเนี่ยจะได้รับสารจากประสาทสัมผัสทั้งตาและหู ผลที่ได้รับจากการอ่านออกเสียงเนี่ยจะเรียกว่า production effect หมายถึงกระบวนการที่มีส่วนช่วยให้ข้อมูลเนี่ยถูกบรรจุไปในความทรงจำระยะยาวเนาะ ซึ่งจะทำให้จำได้แม่นแล้วก็ไม่หลงหลงลืมลืมสำหรับเราเนี่ยนอกจากเราจะอ่านออกเสียงแล้วเนี่ยเราก็จะเดินไปเดินมาด้วยให้แบบประสาทสัมผัสทั้ง 5 ได้ทำงานหมดเลย แล้วก็ทริคที่ 5 นะคะ ทริคสุดท้ายคือการแปะ Post-it ไปตามจุดต่างๆ ที่เราใช้เวลาเยอะ วิธีเนี้ยเราใช้บ่อยมาก เพราะว่าเวลาที่เราแปรงฟัน อาบน้ำเข้าห้องน้ำเนาะเราจะได้ไม่จับโทรศัพท์แล้วก็ไปท่องจำเนื้อหาตรงนั้นแทน เราเนี่ยชอบเคลือบแปะไว้ที่โต๊ะอ่านหนังสือ หน้ากระจกแปรงฟัน แถวชักโครกแล้วก็ฝักบัวอาบน้ำเพราะว่าเราสระผมปุ๊บเราก็จะได้อ่านอ่านอ่านแล้วเราก็เคลือบพลาสติกไว้ไม่ให้มันเปียกน้ำ วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีมาก เพราะว่าเราใช้เวลาในห้องน้ำค่อนข้างเยอะ หรือว่าจะแปะไว้ตามโต๊ะอ่านหนังสือเอาไว้ recall ตัวเองเนาะว่าเออ อันนี้จำได้หรือยัง อันนี้จำได้ยัง อันนี้สำคัญต้องท่องทุกวันนะประมาณนี้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นทริคที่เราใช้ในช่วงก่อนสอบใบประกอบจริงๆ เรารู้ว่าทุกคนเนี่ยได้อ่านหนังสือมาอย่างหนักหลายเดือนแล้ว อีกไม่กี่สัปดาห์เราก็จะสอบแล้ว ทุกคนก็มีความกดดันความเครียดก็ความตื่นเต้นอยู่มากๆเลย บางทีเนี่ยอย่างเราอ่ะจะอ่านหนังสือไม่เข้าหัวเลย เราก็จะใช้ทริคพวกนี้ในการช่วยจำช่วยอ่านเนาะอย่างน้อยเราก็จะได้ไม่ต้องกดดันหรือว่าตื่นเต้นเกินไปเราได้สรุปเนื้อหาสำคัญไว้หมดละ เป็นทริคที่ใช้ในช่วงไฟลนจริงๆ ก็สามารถช่วยในการเพิ่มความจำได้ดีจริงๆ ท้ายสุดนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีสติในการสอบอ่านตรงไหนก็ขอให้ออกตรงนั้น แล้วก็ขอให้สอบผ่านทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ บ๊ายบาย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ